เดี๋ยวพอพอมันไม่มี เดี๋ยวพอมันลมลมมันมีอยู่น้ำมันเวียน
โอเคสวัสดีเพื่อน ก็เดี๋ยวเราจะไป งานคลาสสิกกันนะครับวันนี้ เขาจัดกันที่นรา เดี๋ยวไปเจอกันที่งาน จะไปเจออะไรเดี๋ยวไปดูกัน โอเคเดี๋ยวแวะเข้าปั๊มปตทยี่งอนะฮะ ก็เดี๋ยวมารอพักพวกที่นี่ ก็รวมตัวกันที่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปกันทีเดียวเลย ก็เป็นกิจกรรมแบบ ผ่อนคลายพักผ่อนนะฮะรวมตัวกันของ พรรคพวกชาวคลาสสิกนะ ก็มากันหลายคนนะฮะ นี่เดี๋ยวเรารออะไรตรงนี้
อันนี้เรารอเขาเข้าห้องน้ำฮะ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นพี่พี่ biker นะฮะจากมาเลเซีย Assalamualaikum. Mana lagi?
Ah, nak balik dah Terengganu eh.
Mari Terengganu. <laughs>
Mana eh?
Ni lagi Nara.
Mana
Klasik.
YouTube,
Ya, video, video. YouTube, YouTube.
Ada channel mana-mana tak?
Ada.
Ada channel apa?
Ah, itu Sim saiburi. YouTube, YouTube.
YouTube.
Ya. Sim saiburi.
Ah,
Ah, ada ni. Ada, ada. Oh, mai mana lagi ni?
Panjang.
Mai Hanjai.
Nak balik eh.
Oh. Mai bila dah?
Ha?
Mai bila dah?
Bagi
Apa hari?
dua hari lepas.
Dua hari lepas.
Ha,
Okey. Ya, selamat. <laughs> Ayo go. Gaduh hidup.
Pergi di mana dulu?
Eh? เราจอดละหมาดกันก่อนนะฮะ ที่มัสยิด กลางนราธิวาสนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปในงาน ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดนราทัศน์ เต็มไปด้วยผู้คน เยอะแยะมากมาย โอ้ยก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่
ทางไหนแล้วเมื่อกี้นู่นนู่นนู่น
ฝั่งที่เขามาตั้งรถกันนะฮะ
ทางนี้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  Ya, mula kita tak pergi dah. คนขายของน้อยเวลาจะเป็นหน้า Ya, เวลาจะเป็นหน้า
มีร้านกาแฟขายด้วยนะ
ไปไปนอนที่ตรงนู้น
ก็มากันเยอะนะฮะทั้งจากของไทยเองแล้วก็ของ มาเลเซียนะฮะ
จะทำอะไรเอาตังค์ทำอะไร
เข้ามาตั้งแคมป์ตรงนี้ มีรถบ้านมีรถอะไรฝั่งนี้ ก็มีร้านกาแฟมา เดี๋ยวพวกเราจะไปหากาแฟกินกันเนาะ ยิงดาแฟเนี่ย อันนี้ เจอแล้ว หาร้านกาแฟไง Sini. มา sini. เอาไป sini lagi lagi nasi. ไปสั่งกาแฟกันนะฮะ นี่ก็เป็นร้านนะเขามาขาย ของกินอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเราเดินไปดูในงานกัน ว่าเขามีอะไรบ้าง ก็เลย ใช่ว่าหยุด จะมีรถเก่าๆนะฮะมา เยอะเลย คนก็เยอะเนาะ ก็บางทีงานแบบนี้มันจะมีของ แปลกๆนะที่เรา ไม่เคยเห็นอ่ะ ก็ได้ดู โอ้โห ขนมโป๊ะ <laughs> อันนี้เป็นโซนรถจิ๊บนะครับ นี่ แปลกเลยครับเนี่ย คันนี้ใหญ่มากเลย จิ๊บสมัยสงครามโลก ก็จะเป็นรถมิรานะฮะ มีของกินขายฮะ เป็นพวกแลมเบตต้ารุ่นใหม่นะ มันมีของเก่าด้วยนะ กริดกริดของเก่านะ
Banyak kat kasih, tak banyak di kasih. Bang ni tu level buat tak yang di tok mo duduk WhatsApp dengan tok lo.
Jual gapo ni?
Mana?
Ini ya.
Belajar lu kok.
ควันนี่คืออะไรอ่ะ
Oh.
อ๋อวะวะbahu aja ke?
Abang.
Kamu duk
Ya di klasik ki.
duk bakar <laughs> gapo?
Ah ya ya lah juga.
Oh. <laughs>
Ya apa? Panggil Perasak, perasak. Perasak nak biar kering baru tak karat.
Oh, oh tu.
Ha.
Oh ni bayar dulu belakang ni dah.
Ya.
Hmm.
Ni dari Malaysia.
Dah dak sini ah.
Sini ah.
Ha.
Dah lima cukup.
ของ
Cukup sangat apa dari atas.
ของเก่านะ มีวาดรูปด้วย นี่ วาดรูปรถคลาสสิกนะครับ ใครจะมาวาดวาดได้นะครับ มีศิลปินมาวาดให้ ก็มีของขาย มีของกินกาแฟอะไรพวกเนี้ย นะ ก็คือมันคู่กันอยู่แล้วฮะสำหรับงาน แนวเนี้ยก็จะมีกาแฟ เป็นธรรมชาติเป็นปกติแหละ เสื้อผ้ามือสองอะไรพวกเนี้ย ก็มีขายกันในงาน นี่เป็นเสื้อมือสอง เป็น เบอร์เกอร์ก็มีนะ เก่าๆนะ เป็นเวสป้าอะไรนี่ อันนี้จะเป็น ป้ายสำหรับถ่ายเพราะมีคนมาถ่ายเยอะเลย นี่ ของเก่าของเก่านะ ตรงนี้มันทำให้นึกถึงวัยเด็กแล้วเนี่ย <laughs> จักรยานรุ่นเก่าๆนะเนี่ย อย่างรุ่นนี้ทันฮะ ผมทัน แต่อย่างนู้นก็ทันนะฮะจักรยาน ยี่ห้ออะไรไม่รู้ <laughs> อ่า ของเก่าๆนะเนี่ย สวยๆนะเนี่ย คือมัน มันมีเสน่ห์พวกนี้นะ เนี่ยอย่างเมื่อก่อนก็ อย่างคันนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ทิ้งไว้ ใต้ถุนบ้าน แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีนะฮะเขาเก็บมาทำใหม่หมดแล้ว เนี่ย อ่า อย่าง Honda ซี เจ็ดร้อย เนี่ย ของผมจะมีของพ่ออยู่คันหนึ่ง เนี่ย อ่า ก็รู้สึกยังไงเวลามันดู มันจะรู้สึกแบบว่าเหมือนได้ย้อนความทรงจำวัยเด็กอ่ะ เพราะว่า รถพวกนี้เนี่ย มัน มันจะผ่านหูผ่านตาเราตลอด อะไรไม่ไม่เคยเห็น <laughs> นี่เข้าไม่ได้นะฮะ เขาจะกั้นไว้ แล้วก็ถ่ายห่างๆไว้ คือมันก็เห็นนั่นแหละ นี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เป็นงานใหญ่เลยนะเนี่ย ถือว่าใหญ่ครับ มีของให้ดูเยอะแยะ นี่รถอะไรเนี่ย Fiat หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย อี นะครับ อิตาลี สวย สวยมากครับ โอ้ นิสสันนะครับเนี่ย คล้ายๆกับตัว Land Rover นะ โอ้ สวยมากครับ สีเขาทำมันดีนะเนี่ย สวยมาก โอ้ สวยมากคันนี้ นี่โฟกนะฮะ โฟกตู้ นี่อะไร เชฟโรเลต เชฟโรเลต แล้วก็เชฟโรเลตนะ เพราะว่า ดูที่ตรา <laughs> เชฟโรเลต อืมสวยๆครับ นี่ก็เชฟโรเลตเหมือนกัน ข้างหลังข้างหลัง ดูเครื่องดูเครื่อง เครื่องอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย อันนี้น่าจะเป็นตัว อะไรเนี่ย โอ้ไอ้นี่อะไรเนี่ย Challenger นะฮะ น่าจะเป็นตัว Dodge Challenger เครื่องโผล่หัวออกมาแล้วเนี่ย Dodge Challenger นะ สวยมากครับ นี่
แล้วก็หายเหนื่อยเหนื่อยเมื่อไหร่มานั่ง
Chevrolet คันนี้ใหญ่มาก
นี่ก็เรียน เท่าไหร่ ถ่ายรูปมาลงในในในกลุ่มอนุบาล
อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย สวยมากครับเนี่ย มันคืออะไร ยี่ห้ออะไรผมไม่รู้ <laughs> คือเราไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะเรื่องนี้ แต่จะบอกว่าสวยมากฮะ โอ้ สวยสวย อย่างคันนู้นคันหลังเนี่ยเป็น จรวดเลย นะฮะ คือผม เคยเรียนรู้อยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องรถพวกนี้ ทำไม มันจะออกแนวจรวดหางปลาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือยุคนั้นน่ะมันจะเป็นยุคของการ ไปดวงจันทร์นะฮะอพอลโลอะไรพวกเนี้ยนะครับ การออกแบบมันก็เลยจะออกไปทาง จรวดในทางอะไรพวกเนี้ยนะครับ เครื่องบินอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วจะเห็นรถเก่าๆเนี่ย มันก็จะมี กลิ่นอายพวกนี้อยู่นะฮะ การ ออกแบบรถหรือว่ารูปแบบมันจะออกไปทางนั้นนะฮะ เป็น ในเป็นรุ่นใหม่ฮะ Triumph แต่ตัวนี้เป็นตัวเก่านะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะ สองสูบ เครื่องบ็อกเซอร์
Ni satu, yang ni satu.
สวยมาก สวยสวยสวย ก็ใกล้ค่ำแล้วนะฮะ รถก็มานะฮะ มาเรื่อยๆนะฮะ ก็มาชุมนุมกันนะฮะเนี่ย รถเก่า <laughs> สวยๆครับเนี่ย ดูอย่างคันนี้เนี่ยเขาทำมาสวยครับ สวยมากเลย โอ้ สีแบบ สุดยอดอ่ะ ทั้งเงาทั้งอะไรเนี่ย ดูด้านในด้านในนะ พวงมาลัย โอ้โห สุดแล้ว สีสันอะไรได้อะ เขาทำมาสวย อันนี้เป็นเบาะด้านในนะ เขาทำเป็นทึบนะฮะดูดิ เนี่ย น่าจะเป็น รุ่นอะไร <laughs> เราไม่ค่อยสันทัดนะฮะ แต่มาดูแล้วเนี่ย ชอบชอบ โอ้ยอย่างตัวนี้น่ารักมากนะฮะ มินิ มินิโรเวอร์ เนี่ย สวยสวย น่ารัก นี่ เนี่ย นี่น่าจะเป็นตัว พวกโฟล์กพวกอะไรนี่นะ อันนี้ Porsche ย่าดูโลโก้เนี่ย Porsche นะครับ Porsche คือเขาเก็บมันเนียนมากเลยเนี่ย ไม่ใช่ Volkswagen แต่แม็กเป็น Porsche <laughs> เออนะ Volkswagen พูดผิด อ่า ตอนเย็นๆคนก็เริ่มเยอะขึ้นแล้ว
Molek tak?
ถ่ายไปเรื่อยนะมืด ก็เป็นงานใหญ่นะฮะ จัดจัดที่นราธิวาสนะฮะ ก็รวมตัวกัน จากหลายๆที่นะ มารวมกัน คือของเก่ามันมีเสน่ห์ มัน มันเหมือนกับกำลังเล่า อดีตอยู่อะ ความรู้สึกมันจะเป็นแบบนั้น อ่า นี่เป็นรถสไลด์นะครับ คือรถพวกนี้เขาไม่ได้ขับมานะ เขาจะสไลด์มา เพราะมูลค่ามันมหาศาลนะ เนี่ย แต่ขับมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ไม่คุ้มนะฮะ สไลด์อย่างเดียว มันจะเป็นฝั่งของรถเบนซ์นะครับ รถเบนซ์ เนี่ย นี่รุ่นอะไร เชฟโรเล็ก เชฟโรเล็ก โห หน้าเป็นอย่างนี้เลย <laughs> โคตรๆนะครับ รถเมกัน เนี่ย ใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มาก ถ้าเป็นรถเมกันจะ ปึกปึนแล้วก็ใหญ่นะ นี่รถอะไรเอ่ย <laughs> ดูไปเรื่อยครับเพื่อน เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะฮะ แค่เราแบบ ชอบนะฮะแล้วก็ น่าสนใจอันนี้ตัวอะไรเอ่ย อันนี้เฟียสนะครับ เฟียสเปิดประทุน ตัวอย่างตัวนี้สุดยอดนะครับ สวยๆตัวนี้สวยมากเลย นี่จะเป็นตัวอะไรเอ่ย อังอังกฤษนะเนี่ยอังกฤษ อะไรไม่รู้นะ <laughs> แต่มันสวยมากเลย สวยแบบ งามงามงาม มาดูแม็กเนี่ยแม็กซี่เนี่ย โห สุดนะ เดี๋ยวไปดู ข้างในนะ เนี่ยแม็ก โห อย่างงามอ่ะ เนี่ย ด้านในเขาทำมาเนียนมากเลยนะครับเนี่ย ทั้งพวงมาลัยทั้ง ที่นั่งมาตรวัดอะไรดู นี่ งามงามงาม ดูบั้นท้ายมัน คือถ้าให้คะแนนผมชอบคันนี้ที่สุดละ <laughs> เนี่ย โอ้งาม ตั้งแต่ต้นจรดปลายนะครับเนี่ย คือเขาเก็บหมดนะฮะ แต่ถ้าเป็นคันนี้ด้านในยังไม่เก็บนะฮะอันนี้จะเป็นเฟียส แต่ตัวนั้นผมไม่รู้ ว่ามันเป็นยี่ห้ออะไร
เดี๋ยวพอพอมันไม่มีเดี๋ยวพอมันลมลมมันมีอยู่เนี่ย
นี่จะเป็น <laughs> รถอะไรเนี่ย รถอะไรเนี่ย <laughs> ฮะ อะไรนะ
เราไม่เหมือนใคร
เบลแอร์โอ้โห <laughs> เปิดมาไม่เคยเห็นนะเนี่ย เนี่ยด้านในนะครับ
โป๊ะกันเลยแต่ว่ามันต้องให้แน่นเนาะ เออต้องให้หมดจริงๆ
อันนี้จะเป็นของรถเก่านะ เขาก็มีขายด้วยนะ พวกไฟต่างๆเนี่ย วิทยุเทปอะไรเนี่ย <laughs> ก็มีมาขายด้วยฮะ คือหลักๆน่าจะเป็นของมือสองอ่ะ เยอะแยะนะครับเนี่ย อย่างพวกอะไรอ่ะ พวกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> นี่หัวเกียร์อะไรเขาก็มีนะ โอ้ อันนี้เป็นฝา ฝาถังน้ำมันเนี่ย เก่าๆเลยเนี่ย โลโก้ ที่เข้ามาเองเลยนะ
อ่า แบบนี้ เพราะว่า
จากเชียงใหม่นะรู้สึกอะ
ที่บ้าน
คนนี้ทำรถ
เราไม่ได้มีนโยบายรับรถจากบ้านมาทำ
โฟล์ก ที่เขาน่าจะเคยดูตามโซเชียลมีเดีย
เราทำเฉพาะสิ่งที่เราอยากทำและสิ่งที่เรามี แต่ว่า แล้วก็ให้คนที่อยากที่ได้รถเหมือนที่บางๆเนี้ย เอาไปเลยบางสิบห้างวดสิบสองงวดแล้วแต่ เอาวางดาวมาหน่อยนึง เอาไม่เป็นไร รถคันละสามล้านวางดาวสามแสนมีใครให้ได้ในประเทศไทย ให้ผ่อนต่อจนครบอีกสิบสองงวดอ่ะ เลือกสีได้เลือกล้อได้เลือกเครื่องได้เลือกอะไรได้เลือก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 
อันนี้แห้งๆดูโอ้ย
<laughs> มาแบบแห้งๆเลยคันนี้ เขามีดนตรีสดด้วยนะฮะ
เธอยังอยู่ตรงนั้น เธอยังอยู่กับฉัน อยู่ใน ความทรงจำครั้งเก่า
เย็นๆนี้บรรยากาศดีมากเลยนะดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะฮะ
เวลาอาจผ่านไป ใจอาจแปร ขบวนหนึ่งวิ่งไปทั่วสุริยะ มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเถิดที่รัก วิ่งจากดาวอังคารไปหยุดที่ดาวพลูโตหน่อยได้ไหม ที่ข้างๆ